แล้วเจริญขึ้นแล้วความอยากรู้จึงหยุดเพราะนั้นเขาอย่างตลอดเขาตั้งมั่นตลอด
เจ้าค่ะ
วิญญาณอ่ะ
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมถ้าท่านผู้ที่เดินมรรคแล้วปฏิบัติมาบรรลุมาแล้วเนี่ยไม่ได้ทรงฌานอยู่เนี่ยเขาก็ตั้งอยู่ตลอดไงอย่างอยู่ตลอดไง
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราไม่อธิบายเพิ่มเข้าไปเฉยแล้ววิญญาณเนี่ย ที่เขาตั้งอยู่ได้ทรงอยู่ได้เพราะเขาอยู่กับนามรูป
เจ้าค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับการผัสสะนะ
เกี่ยวกับนามรูป
เห็นไหมผัสสะเนี่ยเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา พระองค์ก็ตรัสไปแล้วไงเรื่องการผัสสะเมื่อเกิดเวทนาแล้วเกิดอะไรนะ ก็จะไล่มาเป็นลำดับ
เจ้าค่ะ ในสายปฏิจจสมุปบาทนะ
ไม่ใจไม่ได้จัดมาเพราะนั้นเพอนามรูปลงไปเท่านั้นแหละทุกอย่างจบหมด แนะนำรูปเขาอยู่ต้นหรือเขาอยู่ปลายหรือเขาอยู่กลางล่ะ
เจ้าค่ะ เขาอยู่ต้นเลย
เห็นแล้วว่าเพราะแสดงว่าต้นน่ะมันเป็นนามรูปแล้วก่อนที่ท่านจะดับอีกเข้าใจยัง
เจ้าค่ะ ก็มาพร้อมกับวิญญาณเลย
เพราะนั้นคงจึงไม่ได้ตรัสว่าวิญญาณเป็นปัจจัย เหตุปัจจัยที่จะทำให้ เป็นผัสสะไม่ใช่ตามปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นมันต้องเข้าใจธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไง ไม่ใช่ว่าเอามา แล้วก็เข้าใจด้วยตัวเองไม่ใช่ ใช่ไหมแล้วฉันทราคะก็เป็น ผู้ที่นำพา ใช่ไหมท่านมีฉันทราคะกันทุกท่านอยู่แล้ว ใช่ไหมแล้วก็เป็นมูลของอุปทานขันธ์ห้าซึ่งเราเกิดมากับขันธ์ห้าอยู่แล้วไง
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็กรรมก็เป็น อนัตตาแล้วก็อัตตาเขาอยู่ด้วยกันหมด กรรมเป็นอนัตตาเห็นไหมและขณะเดียวกันพอชำระแล้วกรรมก็เป็นอัตตา แล้วก็เป็นอนัตตาสลับไปสลับมา
ก็เจ้าค่ะ
ก็ขณะที่เขาเป็นอนัตตาก็คือนิวรณ์ห้าหลับไง เห็นป่ะพอนิวรณ์ห้าตื่น วิตกวิจารทำงาน ปิติทำงานสุขทำงานก็ไม่เป็นแล้วอ่ะ ไม่เป็นอนัตตาแล้วเป็นอัตตาทันที
ก็เป็นอัตตา
เห็นป่ะเขาสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาเงี้ยถูกต้องอย่างเงี้ย เห็นไหมเพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่รู้ลึกซึ้งในการ เรื่องของเหตุปัจจัยนะเพราะฉะนั้น คงจึงตรัสว่าผัสสะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดอะไร ที่เขาจะปรากฏได้
นี่
เห็นไหมมีเวทนา มีสัญญา มีสังขาร ใช่ไหมมีรูปเวทนาสัญญาสังขารเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุปัจจัยที่สภาวะที่จะเกิดรูปได้ก็ต้องมีเหตุปัจจัยก็คือ
เจ้าค่ะ ขันธ์ห้า
มหาภูตรูปสี่ พอมีมหาปุรุษสี่แล้วถึงจะมีการผัสสะถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะ
ก็คือสลายยตนะ เห็นป่ะ นอกในถ้าท่านไม่มีมหาปุรุษสี่ขึ้นมาแล้วมหาปุรุษสี่ในสภาวะ จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีอะไรนามรูป เพราะฉะนั้นนามรูปจึงเป็นเหตุของปัจจัยที่ทำให้เกิดวิญญาณขันธ์ นามรูปมาก่อนนะ
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ผัสสะมาก่อนนะ แต่พอเราเดินมากเราเข้าใจว่าผัสสะมาก่อนใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เราดับดับดับแล้วเราไปมองว่าวิญญาณทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ไม่ได้ไปมองว่า เมื่อวิญญาณนั้นเจริญแล้ว ความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงมีเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ หมายเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนาม
นามรูป
วิญญาณมาก่อนนามรูปอีกเห็นไหมว่า ถ้าเอาตามสายปฏิจจสมุปบาทเพราะนั้นเพราะอวิชชาก็คือมันเกิดอวิชชาไง เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเนี่ยพอมีอวิชชาปุ๊บมีสังขาร และสังขารก็ประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่นี่แหละ ใช่ไหมแล้วก็มีวิญญาณแล้วก็มีนามรูปลงมาคือถ้าพระองค์เรียงแบบเนี้ยก็เป็นสภาวะ ที่เป็นเพราะความไม่รู้ในอริยสัจสี่ เป็นอวิชชา แต่เมื่อรู้ปุ๊บ จึงค่อยๆกระเถิบขึ้นมากระเถิบขึ้นมา รู้ต้นต่อองค์ต้นต่อองค์เหตุทั้งหมดอยู่ที่อวิชชา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะความไม่รู้ จึงทำให้มีแต่สังขารเนี่ยต่อให้ไม่มีอะไรเลยเขาก็ต้องมีสังขารของเขา เพราะผมใช้คำว่าสัตว์ นะสัตว์ต้องมีสังขาร
เจ้าค่ะ
ถ้าสัตว์ไม่มีสังขารแล้วสัตว์จะอยู่ยังไง เพียงแต่สังขารนั้นเป็นขันธ์สี่หรือขันธ์ห้าถูกต้องไหม
ไม่มี เจ้าค่ะกับสาธุใช่
และคำว่าสัตว์ต้องมีอวิชชา เห็นป่ะจะหมดต่ออวิชชาตอนเมื่อไหร่วิมุตติ ได้วิมุตติอวิชชาถึงจะหมดแต่อวิชชาและวิมุตติก็มีหลายระดับไง ถูกไหมวิมุตติมีตั้งแต่วิชาปฐมฌาน ก็มีวิมุตติอยู่ ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานก็มีวิมุตติอยู่และก็มีอวิชชาอยู่ เห็นป่ะ มีหมดเลยนะ มีทั้งอวิชชามีทั้งวิมุตติอยู่ ในเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเห็นป่ะ เพราะในสังขารก็จึงมีครบไง นั่นจะเริ่มตรงไหนก็มีครบหมด นั่นคือนามรูป นั่นคืออวิชชา นั่นคือผัสสะแต่ผัสสะจะเกิดตั้งแต่เมื่อมันเรียนรู้มาเป็นผู้สดับ ถ้ายังไม่มาเรียนรู้ ในหลักธรรมขององค์ไม่มาเป็นผู้สดับไม่มีการเปิดประตูแล้วเนี่ยจะไม่รู้จักอวิชชา รู้แต่ชื่อ แต่ไม่รู้องค์จริงของอวิชชา เห็นไหมอวิชชาจึงเป็นสภาวะที่ถูกครอบงำและสั่งการโดยจิตบ้างมโนบ้างญาณบ้างทั้งระบบ ทั้งระบบ ไม่ใช่แค่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่แค่มหาภูตสี่ แต่รวมหมดเลยทั้งระบบ ทั้งตัณหาด้วยทั้งความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัว เห็นไหมปฏิฆาสัญญาทางตัสัญญาการมังการาคานุสัยมนานุสัย ทั้งระบบ นะครับเพราะนั้นพอบรรลุจึงต้องบรรลุทั้งระบบ แปลไหมอย่างนี้
เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
แบ่งกันเลย50-50ถ้ารู้ ก็ต้องรู้ทั้งระบบ ถ้าบรรลุก็ต้องบรรลุทั้งระบบ ไม่อย่างนั้นก็ยังมีอวิชชาอยู่ไง เข้าใจยากอันนี้มาเสริมให้เต็มเลยนะ บันทึกไว้ป่ะ
บันทึกไว้เจ้าค่ะ
เอาถูกต้องสาธุ นะเพราะฉะนั้นในอวิชชาของ พวกจึงตัดในนามรูปมีวิญญาณ ในนามรูปจะมีวิญญาณเพราะนามรูปเป็นเหตุเป็นปัจจัย ใช่ไหมทำให้วิญญาณขันธ์ปรากฏ เพราะในนามรูปก็มีสังขารอยู่ถูกไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะ
แล้วจะไม่อยู่ในนามรูปได้ไง จะไม่อยู่ในสังขารได้ไงเพราะสังขารอยู่ในอะไรเพราะมีวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารนี่ไง ใช่ไหมแต่พระองค์เอานามรูปไปไว้ข้างหลังสังขารนี่ เป็นเบิ้ลกันเนี่ยเบิ้ลรู้จักเบิ้ลไหม เบิ้ลกันเลยนะ
เจ้าค่ะ
เห็นป่ะซ้อนกันเนี่ยเป็นภาพเชิงซ้อนหมดเลยเป็นของที่ซ้อนกันหมดเพราะฉะนั้นเวลาระดับวิมุตติจึงไม่ได้มีวิมุตติระดับเดียวไง จึงมีหลายระดับไง เข้าใจอย่างพระอริยะจึงมีหลายระดับเพราะซ้อนกันหมดเลยมีอวิชชาก็มีนามรูปอยู่แล้ว เห็นไหม
เจ้าค่ะ
มีทุกอย่างครบหมดเลยที่ท่านศึกษาเรียนมาวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารสังขารก็มีครบหมดเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมี อะไรครับ
สลายตนะ
เพราะนั้นในสลายตนะก็มีครบหมดเนี่ย มีตรงไหนไม่มีทุกสาย ทั้งสายเลย11อาการ ใช่ไหมอาการที่12ก็คือวิมุตติ ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
คือจบที่วิมุตติ เพราะนั้น11อาการ ถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะ
เพราะนั้น11อาการเนี่ย หมดเลยครับ ไม่มีตรงไหนไม่ครบครับ เพราะนั้นจึงต้องเรียนรู้ทั้ง11อาการ จึงต้องเข้าใจทั้ง11อาการนี้ ว่า เป็นอวิชชาหมด เป็นสภาวะของนามรูปอยู่หมดทุกระดับ วิญญาณอยู่ทั้งหมดอัตตะอยู่ทั้งหมด แต่พระองค์แยกให้รู้เฉยๆว่าปัจจัยที่เกิด รูปเวทนาสัญญาสังขาร อยู่4องค์แต่องค์สุดท้ายคือวิญญาณเนี่ยแข็งแกร่งสุด ไม่ต้องผัสสะ มีวิญญาณอยู่ทันที หนักกับภาษาไหม เอ้าธรรมดาท่านต้องดับไหมดับตึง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 เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย เพราะในนั้นตรงมีการผัสสะเวทนาดับ ผัสสะรูปดับ เวทนาดับสัญญาดับสังขารดับ แต่พอวิญญาณปุ๊บทำไมพระองค์ไม่ใช้ผัสสะ เห็นไหม ทำไมถึงไม่ใช้ผัสสะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยแต่พระองค์ใช้วิญญาณขันธ์เข้ามา นั้นคำตรงเนี้ยพระองค์จึงใช้คำว่าขันธ์หมดเลย ใช่ไหม เพราะว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยขันธ์ห้าพระองค์ตัดขันธ์ห้า เห็นไหมเพราะวิญญาณองค์เนี่ย เป็นวิญญาณที่ สามารถเข้าไปอยู่ขันธ์สี่ได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
พอไปอยู่ขันธ์สี่ปุ๊บถามว่ามีรูปไหมมีเวทนาไหมมีสัญญาไหมมีสังขารไหม แต่มีวิญญาณด้วยนะ เอาแล้วขันธ์สี่ไปไหน ขันธ์สี่พอขันธ์สี่ปุ๊บเอาก็มีรูปอีกมีเวทนามีสัญญามีสังขารเอามีวิญญาณเอาแล้วทำไมเรียกขันธ์สี่ เห็นป่ะ ทำไมเรียกขันธ์สี่ เพราะรูปนี้มีมหาพุทธรูปสี่จึงมองเห็นในธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม รู้ยัง
น้องจับ
แต่พอไปเป็นขันธ์สี่ปุ๊บ เป็นกายทิพย์
เจ้าค่ะ
ที่แสดงรูปให้เห็นด้วยลูกตา สัมผัสได้ตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสไม่ได้ มีการกินอาหารมีการขับถ่ายมีการเสพ ตาม เอาแล้วถามว่าพอขันธ์สี่แล้วไม่เสพก็เสพ มีกินอาหารนะกินแต่ทิพย์ไง เสพทิพย์ทุกอย่างทิพย์หมด แล้วมีความผิดไหมก็ต้องมีทำอะไรผิดสามสิ่งก็ผิดเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ผิด ถูกไหม ก็ต้องผิดเหมือนกันไม่ใช่ไม่ผิดก็ต้องผิดก็ต้องได้รับกรรมได้รับโทษเหมือนกันมีหน้าที่ต้องทำเหมือนกัน แต่ทำในระบบคนละระบบ กับความเป็นมนุษย์ ไหมครับ ดังนั้นในสภาวะที่เป็นเรื่องของนามรูปที่เป็นเหตุปัจจัยของวิญญาณขันธ์ นะ เมื่อเข้าไปอยู่ในระบบขันธ์สี่ปุ๊บ วิญญาณก็มี นะ แต่รูปไม่เกิดปรากฏ แต่พระองค์ก็ยังจะใช้คำว่ารูปเวทนาสัญญาสังขาร นะครับขันธ์สี่ แต่ยังมีวิญญาณอยู่แต่ก็ยังทรงคำว่ารูปอยู่ ทำไมถึงทรงคำว่ารูป นะท่านอาจารย์ อ้าวท่านอาจารย์หายไปไหนแล้ว
ครับครับสาธุเจ้าค่ะ ก็ที่ท่านอาจารย์บอกเป็นกายทิพย์ใช่ไหมเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นะ สาธุ เป็นเรื่องของทิพย์หมด นะครับ คำว่า รูปในตรงนี้จึงแปลเปลี่ยนสภาวะแต่ถามว่ามีรูปมันมีเป็นเรื่องของกายทิพย์ ทุกอย่างเป็นทิพย์หมด ไม่มีการเกิดปรากฏให้เห็น กับสิ่งที่เกี่ยวกับโลกมนุษย์ เพราะนั้นท่านจึงมองไม่เห็นพญานาคทุกท่านจึงมองไม่เห็น ครุฑคนธรรพ์อสูร กุมกัน ใช่ไหมเทวดาทั้งหลายพรหมทั้งหลายจึงไม่เห็นกันไง นี่ไง ถูกกำจัดตรงนี้ แต่ถามว่าเขามีไหมเขามีสภาวะของเขาในความเป็นทิพย์ของเขาแต่คำว่าขันธ์ ของมนุษย์มีห้าแยกชัดเจนขันธ์ของเทพเท่านี้มีสี่ แต่ห้านี้นับที่มนุษย์ ใช่ไหมแต่พระองค์ตรัสคำว่าสี่ สี่ไปอยู่ที่นู่น อยู่ที่ความเป็นทิพย์ นะเข้าใจอย่างนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เอาง่ายๆทำมันยากหมด อธิบายต้องง่ายง่ายเปล่าอธิบายแบบนี้
ง่าย
วกไปเรียนมางงไปหมด
ชัดเจนเลยเจ้าค่ะ
อธิบายฟัง
อธิบายให้ฟัง
อธิบายฟังก็ง่ายแล้วชัดเจนแล้วก็ต้องอธิบายได้สินะ มันสี่กับขันธ์
อ๋อ ก็ขันธ์สี่ง่ายๆก็คือไม่มีรูปแล้วเจ้าค่ะ ก็มี เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพราะว่ารูปก็เป็นระบบของกายทิพย์เจ้าค่ะ ส่วนขันธ์ห้าก็มีครบ
ก็คือเป็นพวกเทพทั้งหลายแหล่นะ
เจ้าค่ะ
อันนี้ที่ท่านอาจารย์จะพูดขันธ์หน้าก็คือเป็นเรื่องของมนุษย์
เป็นเรื่องของมนุษย์เจ้าค่ะ
มนุษย์ก็คือคำว่าสัตว์ที่สามารถบรรลุธรรมได้ ที่เจริญธรรมภาวนาได้ ในเรื่องของเทพเนี่ยไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แม้แต่มีการเจริญภาวนา แต่ไม่ได้บรรลุ การบรรลุต้องบรรลุที่ขันธ์ห้าเพราะต้องใช้ ปฐวีธาตุวาโยธาตุเตโชธาตุอาโปธาตุวิญญาณธาตุอากาศธาตุเข้าไป ในการบรรลุเพราะต้องใช้กายสังขารวจีสังขารจิตสังขารที่เป็นกรรมเก่าที่จะต้องได้รับในที่กระทำมาสมัยเป็นมนุษย์ นั่นคือสัญญาเจตสิก สันตมนสิการ และในรูปเวทนาสัญญาสังขารอย่างก็อยู่ด้วยกันอีก จึงต้องชดใช้นี่คือกรรมเก่า ไม่ว่าจะทำดีก็ตามชั่วก็ตามองค์ทรงรู้ตรงนี้ จึงบัญญัติแบบนี้ ทรงบัญญัติแบบนี้ เพื่อให้เข้าถึงธรรมและไม่มีการเสียเปรียบได้เปรียบ ทุกท่านต้องมาบรรลุที่ความเป็นมนุษย์เท่านั้น ท่านจะขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นไหนพรหมชั้นไหนเรื่องของท่าน แต่การบรรลุธรรมก็เป็นการบรรลุแบบพระอริยะกับไม่ใช่พระอริยะ เห็นไหมตีคู่กันอยู่ คำสอนที่เป็นของพระองค์กับคำสอนที่ไม่ใช่ของพระองค์ ผลก็แตกต่าง ธรรมก็แตกต่างกันความหลงก็แตกต่างกันการบรรลุธรรมก็แตกต่าง นะ เมื่อบรรลุแล้วเข้าสู่พระนิพพานได้ในระบบพระอริยะ แต่ของการปฏิบัติที่ไม่ใช่ของพระอริยะบรรลุแล้วก็บรรลุไปสิ เรื่องสิ้นยศสิ้นฤทธิ์หมดบุญไปเสพสุขเหมือนกันเทวดาชั้นพรหมก็เรื่องของท่านสุดท้ายท่านลงไปต้องลงไปนรกเดรัจฉานเปรตวิสัย ก็วนกลับมา จนกว่าจะเจอพระอริยะ จนกว่าจะเจอคำสอนของพระองค์และเข้าสู่ระบบสัมปทานยามและความถูกต้องกับที่ภูมิแห่งสัตว์ มาเจอพระสัตตบุรุษ หรือ องค์สัทธาธิมุตกายตะกีทิฏฐิปะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่2ต่อจากพระองค์ ถ้าพระสัตตบุรุษก็เป็นเวอร์ชัน3เห็นไหม พระนั้นพระองค์จึงมีตัดรัตนะห้าที่หาได้ยากและก็รัตนะสามใช่ไหม มีเปล่ารัตนะสาม
รัตนสาม
ไปได้ยินไหม
ก็เคยได้ยินเจ้าค่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เอาไปไหนครับพระธรรมพระสงฆ์
ก็สามถ้าห้าก็รัตนะห้าที่หาได้ยากในโลก
มีไหมรัตนะสาม มีเปล่า
แต่จริงๆก็ได้ยินรัตนะห้านะเจ้าค่ะ
รัตนะสามมีไหม
ก็
ก็ไม่รู้ว่าแบบไหน
ถ้าอยู่ในหนึ่งในห้าสามในห้า จะเรียกได้ไหมเจ้าค่ะ
3 ใน 5อะไร
ก็รัตนะเท่าที่ได้ศึกษาก็คือรัตนะห้าที่หาได้ยากในโลก ถ้ารัตนะสาม ก็ อย่างไรเจ้าคะ
อ้าวเราก็ถามท่านอาจารย์มีไหม รัตนะสาม
ถ้า ที่ท่านอาจารย์เคยกล่าวว่า generation 3ก็มีเจ้าค่ะ
ก็เจนสามนั่นแหละแต่จริงๆก็มีแค่เจนสามนั่นแหละ แต่พระองค์ทรงแยกออกไปให้ละเอียดเพิ่มขึ้น เข้าใจไหม
กับสาธุ
ก็จริงๆก็คือองค์พระสัตตบุรุษใช่ไหม จากองค์พระสัตตบุรุษก็ขึ้นข้างบนปุ๊บก็เป็นองค์สัทธาธิมุตกายตะกิติปตาขึ้นไปก็เป็นพระพุทธเจ้าถูกไหม
เจ้าค่ะ
แค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงใช้คำว่าพระสัตตบุรุษไง ใช่ไหมพระสัตตบุรุษอยู่ในองค์จักรสี่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นั่นก็คือจริงๆก็คือรัตนสามนั่นแหละนะเอาแบบ ง่ายๆเอาแบบ นิดเดียวเนาะเอาแบบนิดเดียวแต่ในพระสูตรพระองค์ก็จะมีรัตนห้าที่หาได้ยากในโลกไง ใช่ไหมแล้วก็รัตนะที่เป็นแก้ว ต่างๆเป็น องค์ของ อินทรีย์ห้าก็ถือว่าอยู่ในรัตนะห้าก็เช่นกันพระองค์ก็มีตรัสไว้เยอะเนื่องจากเป็นองค์ที่บรรลุธรรม นะที่จะมีอินทรีย์เข้าไป เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะนั้นจริงๆในระบบพระองค์ก็ ถ้าแบบไม่แยกละเอียดก็มีพระพุทธเจ้าแล้วก็องค์ตอนนี้พระกายตะกีที่ปตะก็ถือเป็นรัตนะที่สอง แล้วก็มาองค์ก็คือองค์ พระสัตบุรุษ เห็นนะ จริงๆก็จริงๆเอาจริงๆก็คือจบตรงนี้ถูกไหม นึกออกไหมนึกภาพออกไหม
นึกภาพออกเจ้าค่ะ
ก็มีแค่นี้แหละเอาจริงๆแต่พระองค์แยกให้ละเอียดขึ้นไป ละเอียดขึ้นไปเพื่อ เป็นลำดับชั้นไปองค์สุดท้ายเป็นองค์ที่ถึงความกตัญญู แต่เอาจริงๆก็คือความกตัญญูความกตัญญูไปเรื่อยๆต่อเนื่องต่อเนื่องไป ไหมล่ะ ไม่ได้สลับซับซ้อนเราก็แค่ นำมาพูดให้ท่านอาจารย์งงๆเล่นหน่อย ดีไหมท่านอาจารย์
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ